แล้วก็โอ้โห <laughs> เดี๋ยวนะ เดินเร็วมาก <laughs> เป็นเป็นเป็นตัวละครที่เดินเร็วแบบสุดๆกันไปเลยนะครับ โอ้ไม่นะ จะตายแล้ว หมายถึงเรานะ <laughs> ตอนนี้พลังชีวิตที่แบบต่ำเตี้ยเลียดดินสุดๆ โอ้ยเลือกไพ่ใบนี้มากันละกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะให้สังเกตตัวขวานของผมให้ดีๆนะครับ โอเคทำการเลือกไพ่ใบนี้มา อ่ะสังเกตขวานจากนี้ไปนะครับดูดีๆนะ เห็นไหมครับว่ามันเด้งกลับมา <laughs> เห็นไหม はい、皆さんこんにちは。私はサンデーสวัสดีซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม Vampire Survivors เอาชีวิตรอดจากฝูง Vampire ใน part ที่ สิบแปด กันแล้วนะครับ และใน part นี้เราจะกลับไปเล่นตัวละครลับกันต่อเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ได้มีการเล่นตัวละครลับไปแล้ว สอง ตัวก็คือจะเป็นผีสีฟ้ากับผีสีแดงนั่นเองนะครับ แล้วก็คราวนี้ผมก็จะมาเล่นตัวนี้กันนะครับ Mask of the Red Death ก็คือจะเป็นยมทูตตัวสีแดงที่เราเจอในตอนสุดท้ายในแต่ละการเล่นนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราสามารถกำจัดมาได้อย่างน้อยๆสักหนึ่งตัวเนี่ย ก็จะเป็นการปลดล็อกตัวผีตัวนี้ออกมานั่นเองนะครับ ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยผมต้องใช้เงินเท่าไหร่เนี่ยใช้เงิน สองพันหกสิบห้า ในการปลดล็อกมันออกมานะครับ โอเคทำการ unlock ออกมา นี่ ก็จะเป็นตัวยมทูตสีแดงเดทที่เราได้เจอในตอนสุดท้าย ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นตัวละครที่เราสามารถทำการเล่นได้นะครับ แล้วก็ความเจ๋งของมันเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของ status แต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวขอทำการรีเรื่องกับตัว status ตอนนี้ก่อนกันละกันทำการ refund power up แล้วก็กลับไปดูหน่อยซิอ่ะตอนนี้นะครับตัว Red Death เนี่ยจะมี status ดังนี้นะครับ ก็คือจะ max เลือดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบห้า ตั้งแต่เริ่มต้นกันเลยนะครับ คือถ้าหากว่าเป็นตัวละครตัวอื่นอย่างนี้เนี่ยมันจะมีแบบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ถ้าส่วนใหญ่นะ แต่ตัวละครตัวนี้เปิดมาเนี่ยมีบวกเข้าไปอีก หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นั่นเองนะครับ แล้วก็ยังมี movement speed ในการวิ่งในการเดินเนี่ยเร็วขึ้นอีกเท่าตัวเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ แล้วก็ยังมีการบวกพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย แล้วก็ดูนี่สิครับ อาวุธเริ่มต้นมันเป็นตัว Axe ที่มีการ evo แล้วก็คือจะเป็นตัว Death Spiral นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าได้อาวุธ evo มาตั้งแต่ตอนเริ่มต้นกันเลยทีเดียวนะ แต่ว่าตัวละครตัวเนี้ยเป็นตัวละครที่จะไม่มีเอฟเฟกต์การเพิ่ม status ตอน level up นะครับ ก็คืออันนี้เนี่ยมันเป็น status ที่ตัวละครตัวนี้จะมีไปยาวๆตลอดทั้งเกมนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะมาเล่นตัวละครตัวนี้กัน แต่ก่อนอื่นเนี่ยขอทำการอัพเรื่องเกี่ยวกับ power up คืนก่อนโอเค ทำการอัพทุกอย่างคืนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็ไปดูตัวเลขกันอีกรอบนึงอ่ะสำหรับตัว Red Death นะครับ status ก็จะเป็นตามนี้นะครับ พลังชีวิตเนี่ยจะกลายเป็น สามร้อยสามสิบสอง Movement Speed ก็เป็น หนึ่งร้อยสิบ พลังโจมตีก็จะเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ โอเค ทำการ confirm และเราจะไปเล่นด่านไหนดีเนาะไปเล่นด่าน challenge กันแล้วกันนะครับ The Bone Zone ที่เป็นด่านที่จัดว่าค่อนข้างจะยากกันพอสมควรนะครับ โอเค ทำการเลือกด่าน The Bone Zone มา เปิดมาก็ทำการเลือกไพ่ Arcana นะครับ ซึ่งก็ต้องเลือกเป็นไพ่หมายเลขสี่อยู่แล้วนะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าถ้าหากเล่นแบบตามปกติแบบจะอยู่ Survivor แล้วก็มีเซตที่ดีๆเนี่ย ก็แบบเป็นไพ่หมายเลขสี่ที่เป็น Awake เลยนะครับ ดีที่สุดแล้ว แล้วก็ทำการ get มา แล้วก็ โอ้โห <coughs> เดี๋ยวนะ เดินเร็วมาก <laughs> เป็นเป็นเป็นตัวละครที่เดินเร็วแบบสุดๆกันไปเลยนะครับ อ่ะทีนี้เราจะอัพสายยังไงดีเนาะ เลือกเป็น Song of Mana กันละกันนะครับ เพราะว่าผมอยากจะได้รับเรื่องเกี่ยวกับตัวกระดูกอ่ะโครงกระดูก Curse เพื่อจะได้เพิ่มค่าความโหดให้มันมากขึ้นเข้าไปอีกนั่นเองนะครับ แล้วก็ทีนี้เราจะเล่นต่อดี เลือกเป็น Cog Lancet เหรอ ถ้าเลือก Cog Lancet ไปผมว่าตอนนี้น่าจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ละเมิกอาจทำการ reroll อ่าโอ้มีการเพิ่ม area เหรอ เพิ่ม area เข้าไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นี่อ่าทีนี้นะครับจะสังเกตเห็นว่าตัว Red Death เนี่ยวิ่งไวมาก อันนี้คือแบบวิ่งแบบตามปกติเลยนะอ่าไม่ของไม่ค่อยดีเลยเนี่ย ของไม่ค่อยดี reroll อ๋อขวาเอ๊ะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ทำไมมันตัวละครนี้ถือขวานได้อะ <laughs> ในเมื่อมันมี Death Spiral แล้ว แล้วมันจะมีขวานมาให้อีกทำไมอ่ะ เออว่ะแปลกมาก เอ๊ะเดี๋ยวถ้าหากว่าเรามีขวานแล้วมันจะเป็น The Double Spiral ไหม <laughs> ลองดูลองดูลองดูทำการเลือก axe มากันแล้วกันนะครับ เพราะอยากจะรู้ว่ามันจะสามารถ evo axe ได้ไหม คือทาง evo ได้เนี่ย เราจะมี Death Spiral สองอันเลยนะ <laughs> มันจะเป็นการเล่นที่ประหลาดสุดๆไปเลย Level up อ่าเลือกเป็นขวานก็แล้วกันนะครับแหมดูนี่สิ คือความเร็วของตัว Death นะครับ มันเร็วซะจนแบบว่าอะไรนะ ไอเทมที่มันกำลังจะลอยตามเรามา มันตามไม่ทันอ่ะดูสิ <laughs> ดูสิ ข้างหลังนี่มันมันเต็มไปด้วยเหล่าเพชรที่แบบมันกำลังวิ่งให้ตามทันผู้เล่นอยู่นั่นเองนะครับแหมรู้สึกว่าเป็นตัวละครที่ดูโกงโกงยังไงก็ไม่รู้แต่อย่างยังว่าเลยเนอะวิว่าวิธีการปลดล็อกตัวละครตัวเนี้ยมันจะค่อนข้างยากเพราะเราจะเป็นต้องทำการฆ่าตัวอ่า Red Death ในตอนสุดท้ายให้ได้นั่นเองนะครับอ่าตอนนี้ผ่านไปแล้วหนึ่งนาที monster ก็ยังออกมาน้อยกว่าที่คิดเอาไว้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยอ่าอัพอะไรต่อดีอัพเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี เหรอ อัพเพิ่มอัพมงกุฎมาแบบเป็นการเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็จะมีของตามนี้นะ ตอนนี้ผมก็มีการหยิบตัว Song of Mana มาหนึ่งขั้น Axe สอง แล้วก็หยิบปืนฟ้ามาหนึ่งนะครับ เพราะว่าอยากจะทำการ evo ปืน และถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อยากจะได้ตัวนกลุงด้วยเช่นกันนะครับ โอเค เราก็ทำการเก็บแล้วกันไปตามปกติ โอ้ในที่สุดปืนแดงก็โผล่มาแล้วนะครับ อ่าตอนนี้ก็ของก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> ตอนนี้จะมี passive item อยู่แค่ สอง ชิ้นก็คือจะเป็นการเพิ่ม area กับเรื่องกับมงกุฎเท่านั้นเองนะครับ อ่าตอนนี้ Song of Mana เพิ่มเป็นเลเวลแปดกันแล้วนะครับ แล้วตอนนี้จะเห็นว่าจะมีตัวบอสโครงกระดูกสีส้มเนี่ยกำลังวิ่งตามมาอย่างช้าๆ แล้วก็ตายไปอย่างรวดเร็ว <laughs> เนื่องจากว่าเจออะไรนะ เจอพลังของตัว Death Spiral ที่มีตั้งแต่เริ่มต้นกันเลยทีเดียวนะครับ โอเค ได้ขวานมาสอง ได้ปืนแดงมาหนึ่งอ่ะ thank you อ่ะ ตอนนี้ถึงไหนแล้วเนี่ยสามนาทีอ่ะนะครับ ก็จะเจอกับโครงกระดูกที่เป็นแบบตัวธรรมดาธรรมดานะ แล้วดูสิ เพชรเต็มเลย <laughs> เพชรเต็มไปหมดเลยนะครับนี่วิ่งเก็บวิ่งเก็บคือมันวิ่งไวมากเลยนะคือถ้าหากว่าเราไปเล่นด่านที่แบบต้องใช้การวิ่งไกลๆเนี่ยก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะตอบโจทย์ในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับอ่ะตรงนี้เลือกอะไรดี อ่าตรงนี้เลือกเป็นอ่าเชิงเทียมมากระการขยาย area เข้าไปอีกนี่ area อย่างใหญ่เลยอ่าเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี มาทำไม passive item ไม่ค่อยออกเลยเนาะ <laughs> passive item ที่แบบอ่าเหมือนจะเลือกอันที่ต้องการไม่ค่อยได้นะครับคืออยากได้อะไรนะอยากได้หนังสือแบบลด cooldown อยากได้อะไรอีกว่าหนังสือลด cooldown จะมีอ่าอะไรนะแอตทาท็อปที่เพิ่มขยายแต่ความจริงขยาย area ก็ไม่จำเป็นก็ได้โอ้เดี๋ยวก่อนนกกันเหรอ อ่าอัพเป็นนกอ่าขาวกันละกันนะครับอ่าตอนนี้ถ้าหากว่าผมสามารถทำการอีโวตัวปืนได้มันจะหายไปหนึ่งช่องแล้วก็เดี๋ยวค่อยกินรถดับอีกทีหนึ่งในตอนสุดท้ายก็แล้วกันนะครับโอ้มาจากไหนเนี่ยอ่าตอนนี้โครงกระดูกมาแล้วนะครับตัวไม่ใช่โครงกระดูกจะพูดอะไรนะเป็นหัวกะโหลกเออ Skull O'Maniac นะครับมันจะเพิ่มค่า curse ซึ่งค่า curse เนี่ยทำให้ศัตรูเนี่ยเดินเร็วขึ้นถึกขึ้นออกมาเยอะขึ้นแล้วก็จำนวนก็จะออกมาได้ถี่มากขึ้นด้วยนั่นเองนะครับอันนี้คือความสามารถของตัว curse นะอ่าตอนนี้อะไรต่อดี อัพเป็นขวานก็แล้วกันนะครับอยากรู้ว่าถ้าอัพขวานเวลแปดแล้วแล้วเราไปเปิดกล่องเนี่ยจะมีการอีโวตัวขวานกันหรือเปล่า อ่าในที่สุดทีรากิสุก็มาแล้วนะครับสำหรับ Passive Item ที่เป็นการชุบชีวิต แล้วก็ยังสามารถใช้ในการ อีโวตัวปืนได้ด้วย โอเค ตอนนี้ Passive Item เนี่ยผมคิดว่าน่าจะได้ตามต้องการเกี่ยวกับการ อีโวแล้วละมึงใช่ไหมเพราะตอนนี้ก็มีของที่ต้องการเรียบร้อยอ่ะหมายความว่า Passive Item หนึ่งตัวเนี่ยจะเลือกเป็นอะไรก็ได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเลือกได้งั้นเหรอ ถ้าเลือกได้นะครับผมคิดว่าอยากจะหยิบเป็นตัวผักโขมเหมือนกันนะ เพราะว่าผักโขมมันจะเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับพลังโจมตีเข้าไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ โอ้เพชรแดง thank you อ้าวบอสมาอีกแล้วเหรอ บอสจะมานาทีนาทีที่สามใช่ไหมแล้วก็จะเจออีกทีหนึ่งในนาทีที่ห้านะครับ ดูซิว่าจะได้ของไหม Death Spiral โจมตี เออความจริงถ้าหากว่าเรามี Death Spiral เป็นอาวุธเริ่มต้นเนี่ยไพ่ Arcana ที่ควรจะหยิบผมคิดว่าน่าจะเป็นไพ่ที่แบบเป็นการเพิ่ม critical นะ มันจะมีการโจมตี critical ของตัวอาวุธด้วย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมาพอดีเลยผักโขมนะครับทำการหยิบมา นี่ตอนนี้ก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตีเข้าไปอีก เออแต่ว่ายังเบาเกินไป บอสไม่ยอมตาย <laughs> โอเค บอสตายแล้วนะครับทำการเปิดกล้องมายังเป็นของปกติอยู่อ่ะได้ปืนแดงมานะครับแหมรู้สึกว่า เอ๊ะเราไม่ไม่อีโวยบอ อ๋อเดี๋ยวก่อนนะเราก็เริ่มแปดเลยนี่นะอ่ะสงสัยระบบมันจะยังไม่ยอมให้เราอีโวยตอนนี้อ่านาทีที่แปดตอนนี้ก็ได้มีบอสอีกหนึ่งตัวปรากฏออกมาแล้วนะครับ นี่เป็นตัวสีส้มด้านซ้ายเห็นไหมตอนนี้ก็กำลังเดินเข้าใกล้เข้าใกล้เรามาเรื่อยๆแต่ว่าก็โดนการโจมตีเนี่ยผลักออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเมื่อไหร่ตายเนี่ย <laughs> ตายสักทีสิครับ จะได้เอาอะไรนะเอากล่องมาทำการอีโวของนะครับ เอ้าไม่มีเหรอว่ามัน drop เป็นตัวเพชรแดงแทนนะครับแหมน่าเศร้าจังเลยอ่ะไม่เป็นไรเราก็ทำการเก็บเลเวลกันต่อไป เลเวลเต็มพื้นเลยนะเนี่ยอ่ะตอนนี้ปืนแดงอัพตันแล้วนะครับปืนฟ้าก็เป็นเลเวลเจ็ดกันแล้วโอเคที่เหลือแค่อัพให้กลายเป็นเลเวลแปดแล้วก็รอจนกว่าจะมีกล่องที่เราสามารถทำการ evo ของได้นะครับอ่ะตอนนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มอัพตัวสเกลโอมานิแอกกันแล้วนะครับอัพเป็นเลเวลสองตอนนี้ก็คือศัตรูก็จะติดค่า curse ไปแล้วเท่าไหร่วะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมก็คือมีการบวกเข้าอัพมาอีกห้าสิบอ่ะตอนนี้นาทีที่เก้านะครับจะเห็นว่า monster เนี่ยมาเป็นฝูงเลย <laughs> แต่พลังโจมตีของเรามันเยอะพอที่จะกวาดมอนได้ทั้งแผงอยู่แล้วนะครับอ่ะอัพเป็นเลเวลสามเพิ่มค่า curse ไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นี่มาอย่างเยอะ <laughs> มาเยอะๆเงี้ยแหละชอบแต่ถ้าหากว่าเป็นมอนที่ค่ายากๆเนี่ยก็อาจจะลำบากกันหน่อยนะครับอาจทำการอัพเป็นเลเวลสี่เลเวลห้าตอนนี้ค่า curse เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือมีความถึกมากกว่าปกติเนี่ยถึงเท่าตัวกันเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าถึงจะเท่าตัวเนี่ย damage ตอนนี้มันก็สามารถกวาดได้ทั้งแผงกันอยู่แล้วนะครับอ่ะอัพเป็นเลเวลสี่เลเวลห้า หกนะครับตอนนี้นกขาวเลเวลหกแล้วแต่ว่าเราต้องรีบทำการ evo ตัวปืนแล้วเนี่ยเพื่อที่จะให้อ่ามีช่องว่างเพิ่มแล้วก็หยิบนกดำอีกอันหนึ่งมานั่นเองนะครับแล้วก็ทีนี้แหละปัญหาปัญหาก็คือเอ่อจะไปช่วยถึงได้ไหมเนี่ยคือตอนนี้รู้สึกว่ากิลผมเนี่ยเป็น build ที่แบบเน้นโจมตีมากแต่ไม่มีอะไรฟื้นเลือดเลย <laughs> คือตอนนี้การฟื้นเลือดของตัวละครตอนนี้นะครับอยู่ที่ power up ที่แบบเป็น recovery ศูนย์จุดห้า ต่อวินาทีเท่านั้นเองนะแต่อย่างอื่นเนี่ยไม่มีเลยนะเนื้อไก่แบบนี้อย่างที่รู้กันว่ามันไม่มีการ drop ยกเว้นว่าจะหยิบจากตอน level up เท่านั้นเองนะครับแต่เอาตรงๆผมว่าผมยอมตายดีกว่าเพราะถ้าหากว่าเรามีไพ่ Arcana หมายเลขสี่เนี่ยแล้วเรายอมตายปุ๊บมันก็จะมีการเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดเข้าไปอีกอย่างเช่นตอนเนี้ยมันเป็นสามสามเก้าใช่ไหมแล้วถ้าหากว่ามีการตายเกิดขึ้นมาเนี่ยก็จะบวกเข้าไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเพิ่มเข้าไปอีกเพิ่มเข้าไปอีกเรื่อยๆเรื่อยๆต่อที่เรายังจะสามารถทำการฟื้นคืนชีพได้นั่นเองนะครับอ่ะตอนนี้เดี๋ยวขอโอ้ มาแล้วครับตัวอะไรนะเออวันนี้เพื่อนเพื่อนสีเขียวแต่เราตัวสีแดง <laughs> วิ่งอย่างไวเลยดูสิขนาดเรามี speed แบบนี้เนี่ยบางทีมันก็จะเห็นว่าตัวสีโดนอะไรนะยมทูตสีเขียวอ่ะมันจะสามารถพุ่งมาหาเราได้นั่นเองนะครับอาจทำการหยิบเงินมาตอนนี้เดี๋ยวขอเน้นกำจัดตัวอาบอสโครงกระดูกที่เป็นตัวสีน้ำตาลตรงนี้ก่อนกันละกันนะครับเพื่อที่จะได้ตัวกล่องมาทำการอีโวของนะโอ้ไม่นะจะตายแล้วหมายถึงเรานะ <laughs> ตอนนี้พลังชีวิตที่แบบต่ำเตี้ยเลียดดินสุดๆโอ้ยตัวเดทมันมันวิ่งมาอะไรไล่ไล่กวดเราอย่างอย่างดุเลยโอ้ยจบสักทีสิ โหดูเลือดเลยครับ <laughs> อ่าเรียบร้อยเผลอไปชนนะครับโอเคทำการคืนชีพครั้งที่หนึ่งนะครับคืนชีพมาและดูนี่สิครับพลังชีวิตของเรากลายเป็นสามร้อยเจ็ดสิบสามกันแล้วนะครับแล้วก็ stat อื่นๆเนี่ยก็จะมีการเพิ่มขึ้นมาด้วยผลผลิตมาจากตัวไพ่ Arcana หมายเลขสี่นั่นเองนะครับอ่ะตอนนี้ครบเวลาสิบเอ็ดนาทีแล้วก็คือตัวอะไรนะตัวสีเขียวเมื่อกี้เนี่ยสรุปมันชื่ออะไรนะมันชื่ออ่าสต็อกเกอร์ป่ะตัวสีเขียวถ้าจำไม่ผิดน่าจะชื่อสต็อกเกอร์นะครับอ่ะตอนนี้บอสตายเรียบร้อยดีมากอ่ะทำการเปิดกล้องมา ของอีโวชิ้นแรกของเราก็คืออ่าได้ปืนสี่กระบอกมาก่อนเลยนะครับอ่ะเท่านี้ถ้าอ่าเราก็จะมีช่องว่างเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งช่องใช่ไหมงั้นเราก็ต้องหาตัวนกดำให้ได้นะครับแต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะเจอหรือเปล่านะแต่ว่าเรายังมีอะไรนะมีรีโลแล้วก็มีแบร์ใช่ป่ะเดี๋ยวขอรับก่อน อ่านี่ครับเรายังมีรีโลอยู่อีกสองแล้วก็จะมีสคริปต์กับอาแบร์อยู่อีกสี่ด้วยซึ่งอันนี้ไม่เจอนกไม่เจอนกดำใช่ไหมก็ทำการรีโลไม่เจอรีโลอ่ามาแล้วนกดำนะครับแหมโชคดีที่ว่ายังเจอได้ง่ายๆเลยเด้อโอเคได้ตัวเอเวอรี่วิ่งมาแล้วนะครับแล้วก็ทำการเก็บเลเวลแล้วก็อีโวให้กลายเป็นนกลุงให้ได้ ทำการเปิดกล่องของตัวไพ่อาคาน่าไหนดูซิว่าใบที่สองของผมเนี่ยมันจะมีอะไรให้ได้เลือกกันบ้างนะครับทะดึง หมายเลขเจ็ดอ่าหมายเลขสิบเจ็ดหมายเลขอะไรเนี่ยสิบหกแล้วก็หมายเลขสิบเอ็ดนะครับแหมรู้สึกว่าจะไม่มีตัวอะไรนะโกฟีเวอร์แล้วเนี่ยแต่ไม่เป็นไรเพราะว่ามีสองอันที่น่าสนใจนะครับก็คืออย่างเช่นจะเป็นหมายเลขสิบหกที่เป็นสแลก็คือทำให้การโจมตีของอาวุธข้างล่างอ่ะมันเป็นการโจมตีที่แบบมีการเพิ่ม critical ได้แต่ถ้าหากเป็นไพ่หมายเลขเจ็ดล่ะหมายเลขเจ็ดนะครับจะทำให้อาวุธข้างล่างตรงนี้เนี่ยมีการเพิ่ม projectile แล้วก็มันจะมีผลทำให้อาวุธบางอย่างเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นอย่างเช่นตีทะลวงบ้างกระเด้งตามฉากบ้างแต่คราวนี้จะเลือกอะไรดีอ่ะ เลือกอะไรดีเนาะเพราะตอนนี้ใจอยากจะเลือกเป็นไพ่หมายเลขเจ็ดให้ดูนะครับมันคือ Iron Blue Will นะอ่ะเราก็ทำการเลือกไพ่ใบนี้มากันละกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะให้สังเกตตัวขวานของผมให้ดีๆนะครับโอเคทำการเลือกไพ่ใบนี้มาอ่ะสังเกตขวานจากนี้ไปนะครับดูดีๆนะ เห็นไหมครับว่ามันเด้งกลับมา <laughs> เห็นไหมตัว Death Spiral ที่มันเคยอยู่สุดฉากเนี่ยมันจะเด้งกลับมาแล้วก็จะค่อยอาชิ่งหายไปอีกทีนึงแต่ถ้าเป็นตัวแอคแบบธรรมดาเนี่ยจะเห็นว่ามันจะสามารถเด้งดึงใส่ monster ได้คือปกติแล้วมันจะทะลุผ่านไปหรือไม่ก็หายไปเลยใช่ไหมแต่คราวนี้เนี่ยมันจะมีความแบบเด้งดึงไปเด้งดึงมาในจอกันอยู่ด้วยนั่นเองนะครับอันนี้คือความสามารถของตัวไพ่หมายเลขเจ็ดที่สามารถใช้กับตัวอาวุธเหล่านี้ได้แต่ถ้าเป็นมีรู้สึกว่ามันจะสามารถตีทะลุกำแพงได้ซึ่งอันนี้ก็ลองไปใช้งานกันดูกันแล้วกันนะครับอ่ะตอนนี้นาทีเท่าไหร่แล้วเนี่ยตอนนี้นาทีที่สิบสองกันแล้วนะครับอยู่นิ่งๆไปแป๊บหนึ่งแล้วเนี่ยโอเคแล้วก็ทำการเก็บ เอ็กซ์ พี หน่อยอัพนกเป็นเลเวลสี่นะครับแหมตัวละครตัวนี้เอ่อมันก็มีเลือดที่เยอะนะแต่รู้สึกว่าไม่มีอะไรฟื้นเลือดเนี่ยก็ก็ลำเค็ญเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าผมจะยอมตายนะเพราะตอนนี้ยังตายได้อีกตั้งห้าครั้งกันเลยทีเดียวนะครับถามว่าตายอีกห้าครั้งเนี่ยก็จะมีการเพิ่ม stat เข้าไปอีกเอ๊ะนั่นมันบอสนี่นาตอนนี้นาทีสิบสามนะครับรู้สึกว่าจะเห็นบอสเนี่ยกำลังจะเดินเข้ามาหาเราแต่ว่าโดยการโจมตีเนี่ยผลักออกไปเรื่อยๆตรงด้านล่างขวานะครับถ้าสังเกตดีๆแล้วจะเห็นว่ามีตัวกระดูกที่เป็นตัวออร่าสีส้มมาอีกแล้วนะครับไหนดูซิอ่ะเราเข้าไปหาได้ดีกว่านี่สวัสดีครับเพื่อนสวัสดีอ่ะหายไปไหนแล้ว <laughs> โอเคตายเรียบร้อยแล้วนะครับไม่รู้ว่ามองกันทันหรือเปล่านะเนื่องจากว่าเอฟเฟกต์ค่อนข้างจะเต็มจอกันพอสมควรนะครับโอเคได้ของอีโว โอ้ได้นกรุ้งมาแล้วนะครับ ตอนนี้ยังขาดแค่ตัวขวาที่ไม่รู้ว่ามันอีโวซ้ำได้หรือเปล่ากับตัวซอมานาที่ยังไม่อัปเกรดเป็นขั้นอ่าแบบเป็นขั้นอีโวแล้วเนอะอ่ะตอนนี้ก็จะมีช่องว่างเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ซึ่งไออาวุธสุดท้ายเนี่ยผมคิดว่าเพนตาแกรมดีไหมผมว่าผมเลือกเป็นเพนทาแกรมดีกว่านะครับ แต่ประเด็นคือจะมาไหมเนี่ย อันนี้อัพนกไป อัพนกแก้ขัดไปก่อน อัพนกแก้ขัดไป ไม่มาเลยเหรอ <laughs> อยากให้มา อ่ะเวลเจ็ดแล้วนะ อ้าวโหนี่แบบนกลุงนี่แบบเปิดมาจากเวลหนึ่งเนี่ยพุ่งไปเวลเจ็ดในทันทีเลยนะครับ แต่ว่ายังไม่เจอเพนทาแกรมมา อ่ะตอนนี้เวลแปดแล้ว เราก็ถามแล้วว่าอัพอีกทีนึง แล้วอัพอีกทีนึง แล้วอัพสิครับ <laughs> แล้วอัพสิ <laughs> monster อุตส่าห์มาตั้งเยอะตั้งแยะเวลไม่อัพเลยเหรอ โอเคแล้วว่าอัพโอ้โห ไม่มานะครับงั้นก็ทำการแบนละกันทำการแบนตัวน้องแมวไป ก็คือเดี๋ยวขอใช้สิทธิ์การแบนไปก่อนกันละกันนะครับ ก็คือถ้าหากใช้ครบแล้วเนี่ย ถ้าไม่เจอก็ต้องใช้เป็นการ skip นะทำการแบนตัวอ่าซานต้าวอเตอร์อ่ะดูซิว่าจะได้เจอเมื่อไหร่เนี่ยทำการเก็บเลเวลเก็บเงินไปเรื่อยๆ ความจริงนี่แบบไม่ได้เน้นเก็บเงินก็ได้เงินมาประมาณ ห้าพัน กันแล้วนะครับอ่ะตอนนี้ไม่เจออีกเหรออ่ะทำการแบนเพิ่ม แบนตัว cross ไปอ่ะเก็บเวลต่อ <laughs> ตอนนี้เวลหนึ่งร้อยหกกันแล้วนะครับ แต่ว่าเรื่องของ status เนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมนะ เพราะว่าตัวละครตัวนี้ไม่มีการเพิ่มเกี่ยวกับ status ตอน level up อย่างที่บอกไปนะครับอ่ะทำการแบนเพิ่ม แบนตัวมีดไป โอเค ตอนนี้ถึงไงแล้วเนี่ย เวลร้อยเจ็ดเลเวลก็กำลังอัพมา อัพสิครับ อัพมาเร็ว อัพมา ตอนนี้ตัวละครเลือดแบบเลือดไม่ถึง โอ้ยในที่สุดก็มาแล้วนะครับ เพนทาแกรม ล้าง item ทั้งสนามทิ้งขอบคุณมาก <laughs> เพนทาแกรมจะดูกันนะครับว่าตอนเลเวลแรกเนี่ยมันจะมีการลบ item โอกาสไม่ลบ item สิ โอกาสไม่ลบ item อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มันจะไปคูณกับตัวโชค อย่างเช่นตอนเนี้ยผมมีโชคอยู่แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือคูณเข้าไปอีกแค่ประมาณสัก หนึ่งจุดสาม เท่านั้นเองอ่ะ มันก็แค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันก็ดูไม่ยังไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าหากว่าอัพแบบตอนเป็นอ่าหลักเลขคี่ได้ก็คืออัพแบบเป็นเลเวลสามเลเวลห้าเนี่ยก็จะมีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ให้นะครับอ่ะตอนนี้ cooldown ลดลงไปอีก สิบ วินาที โอเค ล้างสนามอีกแล้ว แล้วเราก็ต้องนั่งเก็บเวลใหม่ <laughs> คือถามว่าเราจะ level up นะครับแนะนำว่าให้วิ่งหนีจุดที่มีเพชรเยอะๆนะ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะมีสิทธิ์ล้าง item คือการล้าง item ของเพนตาแกรมเนี่ยมันจะแค่หน้าจอของเราเท่านั้นเอง คือมันจะไม่ล้างในส่วนอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมี trick แบบว่าให้เราหนีออกมาก่อน แล้วก็อ่าค่อยกลับไปตำแหน่งเดิมที่มีของอยู่นั่นเองอ่าตอนนี้เลเวลสามก็จะมีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์การไม่ลบเนี่ยเข้าไปอีก ยี่สิบห้า ก็คือเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ยี่สิบห้า คูณอีก หนึ่งจุดสาม ก็คือประมาณเท่าไหร่วะ ประมาณสัก ยี่สิบ ไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคนะการอัพมาก็ยังลบอยู่ดี <laughs> มาตอนนี้ก็ level up เป็นอ่าเพนตาแกรมเลเวลห้ากันแล้วนะครับ มีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะไม่ลบ item แต่ก็ยังลบอยู่ดี <laughs> คือถ้าหากไม่ลบ item เนี่ยยันมันจะเป็นสีน้ำเงินนั่นเองนะครับโอ้ตอนนี้ นาทีที่ สิบหก นะครับ มีตัวโครงกระดูกแบบสาย speed เนี่ยวิ่งเข้ามาหาเราแบบรัวๆกันเลยทีเดียวอ่ะทำการเก็บเพชรหน่อยนะครับขอเก็บเพชรหน่อยนะโอ้โอเค up เป็นเลเวลหกก็ยังลบ item อีกเหรอโอ้โหเนี่ยคือมันเสียโอกาสที่เราจะต้องอ่า level up ไปนะครับเดี๋ยวนะกำลังจะตายไม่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  level up นะครับอ่ะตอนนี้ pentagram เป็นเลเวลเจ็ดนะครับมีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะไม่ลบ item อ่ะถ้าไม่ลบ item มันจะเป็นอย่างนี้นะครับคือจะเห็นแบบเป็นตัวเลข damage ยันเป็นจะเป็นสีน้ำเงินและตอนนี้เลือดเหลือติ่งหนึ่ง <laughs> เลือดเหลือแค่ติ่งเดียวเท่านั้นเองนะครับเหลือเหลือน้อยแบบสุดๆไปเลยนี่แบบกำลังจะตายอยู่แล้วเนี่ยอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวขอรูดเซตก่อนนะครับตอนนี้พลังชีวิตสามเจ็ดสามใช่ไหมโจมตีหนึ่งร้อย หกห้า ยี่ห้า สามห้าอ่ะก็จำประมาณนี้ไว้ก่อนกันแล้วกันนะครับเพราะว่าผมจะยอมตายแล้วมาเลยชนเรามา ชนเรามา เร็วๆชนเรามาเร็วดูสิมันจะเข้ามาได้ไหมโอเคเข้ามาได้เรียบร้อยนะครับโอเคตายครั้งที่สองทำการฟื้นคืนชีพและนี่ก็จะเป็น stat ตอนนี้นะครับจะเห็นว่าพลังชีวิตเนี่ยกลายเป็น สี่ร้อยสิบเอ็ด แล้วนะคือมันจะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ จากตอนที่เรามีล่าสุดแล้วมันจะ buff เนี่ยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับพลังโจมตีเป็น หนึ่งร้อยห้า area เจ็ดสิบ ก็คือพวกพลังโจมตี area speed อะไรพวกนี้เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมาอย่างละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับแล้วก็มีการบวกเกราะ armor ครั้งละหนึ่งด้วยเนอะโอเคทีนี้เราก็มีเรื่องครึ่งหนึ่งกันแล้วแล้วเราก็อยู่ฟาร์มกันต่อไปเหมือนเดิม โอ้เดี๋ยวนะเมื่อกี้นี้เพนทาแกรมสามารถระเบิดทั้งจอได้แล้วก็ไม่เสีย item ด้วยนะครับแล้วก็บอสมันเข้ามาพอดีไง <laughs> บอสมันเข้ามาพอดีก็เลยตายเรียบร้อยแล้วก็ได้กล่องมาโอเคจะอีโวอะไรได้เอ่ยอ่ะทำการอีโว Song of Mana เป็นมันนัจจาเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่ะตอนนี้ก็เหลือแค่รออีโวเพนตาแกรมกับตัวขวานที่จากทรงนั้นเนี่ยน่าจะอีโวไม่ได้ <laughs> เพราะถ้าอีโวได้มันน่าจะอีโวไปแล้วนะครับคือตอนเนี้ยเรามี Death Spiral อยู่แล้วไงซึ่งมันเป็นของอัปเกรดอยู่แล้วแต่ว่าเรานั้นหยิบขวานมาซึ่งหมายความว่าถ้าหากผมเกิดกล่องต่อจากนี้ไปนะครับไม่มีของอีโวตัวขวานก็ถ้าหากใครได้ตัวละครตัวนี้แนะนำว่าอย่าหยิบขวานเพราะว่ามันไม่สามารถทำการอีโวต่อได้นะครับ อืมตายเฉย <laughs> มอนสเตอร์ตอนนี้รู้สึกว่าค่อนข้างจะดุกันพอสมควรเลยนะครับโอเคทำการคืนชีพงั้นแสดงว่าการเล่น build นี้เนี่ยการเล่นตัวละครตัวเนี้ยผมคิดว่าน่าจะมีของที่ใช้ในการฟื้นเลือดได้สักหน่อยหนึ่งนะครับอย่างเช่นพวกพูมาโลล่าหรือไม่ก็จะเป็นตัวแส้ที่อ่าอะไรนะตัวแส้ที่มันจะสามารถใช้ในการดูดเลือดได้นะครับแถมถ้าหากเรามีขั้น อีโวเฉพาะมันที่แบบต้องเป็นอะไรนะ Hollow Heart ใช่ไหมก็จะเป็นการเพิ่มเลือดที่สูงเข้าไปอีกนะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนบอสตายเมื่อไหร่เนี่ย <laughs> มัวแต่คุยไม่เห็นว่ามีบอสตายมานะครับ โอเคทำการ อีโว ของอ่าตอนนี้ทำการ อีโว ตัวเพนตาแกรมให้กลายเป็นพระจันทร์เป็นที่เรียบร้อย จากนี้ไปเนี่ยก็คือไม่จำเป็นต้องแบบไปวิ่งเก็บเลเวลแล้วนะครับ เพราะว่าท่านนี้เนี่ยมันจะสามารถทำการดูดเพชรทั้งหมดให้มาหาตัวเองได้อ่ะเท่านี้ก็สามารถยืน เอ เอฟ เค ได้แบบยาวๆกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ตอนเนี้ยอานาทีสิบเก้าใช่ไหมนาทีสิบเก้าเมื่อกี้นี้ monster ก็ยังสามารถทะลวงมาหาเราได้นะครับ ก็จัดว่าต้องระวังกันดีๆนะ เพราะบางทีก็อาจจะเจอเหตุการณ์แบบเมื่อกี้นี้อีกก็ได้นะครับ แล้ว up up เออ up เยอะเนาะ <laughs> สงสัยทิ้งเพชรไว้ในฉากเยอะเกินไปนะครับ อ่าทำการเจอกล่องสมบัติแล้วนะครับ ตอนนี้ถ้าหากว่าเปิดมาไม่เจอของ อีโว แสดงว่าตัวขวาเนี่ยมันไม่สามารถทำการ อีโว ได้นะครับแหมเปิดมาก็ได้ของห้าชิ้นซะด้วย <laughs> อ่าแต่ว่าเป็นของห้าชิ้นที่ไม่มีของ อีโว เลยนะครับ คือถ้าหากเจอของ อีโว เนี่ยตรงไอเทมที่มันกำลังไหลอยู่เนี่ยมันจะเป็นของ อีโว นะแต่นี่แบบไม่มีเลยแสดงว่าเป็นถุงเงินห้าอันนั่นเองนะครับ นี่ก็ได้เงินมา เจ็ดร้อยหกสิบหก แล้วก็ยังบวกถุงเงินเข้าไปอีกห้าอันกันเลยทีเดียวนะครับ thank you มากอ่ะตอนนี้ก็ถึงไหนเนี่ย ตอนนี้นาทีที่ยี่สิบนะครับกำลังเข้ายี่สิบเอ็ดนาทีนะถ้าหากว่ายี่สิบเอ็ดนาทีมาแล้วปุ๊บก็จะมีการอาเจอกับตัวบอสที่จะให้ตัวไพ่อาคาน่าใบที่สามนั่นเองนะครับอ่ะตอนนี้ถึงไหนเนี่ยอ่ะครับอัพเงินมาอัพเงินเก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินนี่ให้ดูเลยนะครับว่าผมมีขวานเป็น level max แล้วมีเชิงที่เป็นเงื่อนไขในการ อีโว แล้วแต่ว่าไม่มีของ อีโว แสดงว่าอ่าอะไรนะตัวขวานนะครับมันจะเก็บได้ก็จริงแหละแต่มันจะไม่สามารถ อีโว ได้เพราะว่าเรามีตัว Death Spiral ที่เป็นขั้นอัปเกรดของมันกันอยู่แล้วนะครับอ่ะแล้วก็ปล่อยเวลาผ่านไป โอเค เพนตาแกรมล้างจอแล้วนะครับทำการเก็บกล่องมานี่ไพ่อาคาน่าใบที่สามไหนดูสิ โอ้โหใบที่สามนะครับมีพลังชีวิตเพิ่มขึ้นสองเท่ามีเพิ่ม critical มีหมายเลขสิบเก้าเป็นเกี่ยวกับไฟแล้วก็หมายเลขสิบเอ็ดที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเพิ่ม projectile bonus ให้กับสายอาวุธข้างล่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นรอบนี้ความจริงก็อยากจะหยิบเป็นไพ่หมายเลขหกนะแต่ผมคิดว่าเล่นเป็นไพ่หมายเลขสิบหกจะดีกว่านะครับก็คือทำการเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับ critical เนี่ยให้กับตัวอาวุธของเราข้างล่างนี้นะครับก็คือจะมีทั้งตัวขวานแล้วก็ตัว spiral ที่จะรับผลมันไปนะโอเคทำการเลือกไพ่หมายเลขสิบหกมา level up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  up อ่ะตอนนี้อ่ายังฟื้นคืนชีพได้อีกสามครั้งด้วยกันนะครับแล้วก็ตอนนี้จะสังเกตเห็นว่าตัวขวานของเรานะครับหรือตัว spiral เนี่ยมันจะมีพลังโจมตีที่สูงมากๆ <laughs> เพราะถ้าหากว่ามันติดคีย์เมื่อไหร่เนี่ย damage มันจะพุ่งแบบสี่ ห้า หกร้อยกันเลยทีเดียวนะครับคือถ้าตัวไหนโดนเนี่ยเรียกได้ว่าอาจจะนอนได้แบบในทีเดียวเลยนะอ่ะแล้วแค่ยืนนิ่งๆไปครับยืนนิ่งๆไปจนกว่าจะครบสามสิบนาที เออนาทีที่ ยี่สิบห้า นาที สี่สิบหก วินาทีก็ตายอีกหนึ่งครั้งนะครับทำการคืนชีพมาตอนนี้พลังชีวิตจะเป็น สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เกราะ เจ็ด พลังโจมตีเป็น หนึ่งร้อยสิบห้า แล้วก็ที่เหลือก็ตามนั้นเลยนะครับโอเคตอนนี้ก็แค่ปล่อยรอเวลาต่อไปเหมือนเดิม <laughs> คือตอนนี้แบบว่าอะไรนะพอถึงช่วงสุดท้ายแล้วว่ะเราได้ combo ครบแล้วขออัพครบแล้วที่เหลือแค่ยืนปล่อยเวลาไปจนกว่าจะครบสามสิบนาทีที่เป็น limit ของตัวด่านนี้นะครับแต่ว่าดูสิขณะตอนนี้เนี่ย monster บางตัวก็ยังสามารถเข้ามาหาผมได้เหมือนกันนะอ่ะตอนนี้รู้สึกว่าเราจะไปถึงโซนที่อ่าผมพลาดจากครั้งก่อนที่แบบกำลังทำการเก็บเงินใช่ไหมอ่ะทำการหยิบเงินมาเพิ่มและตอนนี้แหละดูซิว่าอาวุธตอนเนี้ยมันจะตี monster ตรงนี้ไหวไหม โอ้น่าจะไหว มั้ง <laughs> น่าจะไหวละมั้งนะครับนี่เห็นไหมมันยังพอแบบสามารถปาด monster ตอนนี้อ่าได้คือความจริงต้องขอบคุณตัว Spiral ที่แบบมีการโจมตี critical ที่ค่อนข้างจะรุนแรงก็เลยสามารถกำจัด monster ตอนนาทีที่ยี่สิบหกได้นั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็ยืนต่อไปดูซิว่าจะตายไหม เออ <laughs> ตายจริง <laughs> โอเคคืนชีพตอนนี้เหลือคืนชีพอีกหนึ่งครั้งนะครับตอนนี้มี max แล้วอยู่ที่ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดกันแล้วนะโหพลังชีวิตนี่ครึ่งพันกันเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าผมจะยังไม่หยิบเนื้อไก่นะจะค่อยหยิบเนื้อไก่หลังจากที่เราตายครบกำหนดก็แล้วกันนะครับมาตอนนี้ wave ที่ยี่สิบนาทีที่ยี่สิบเจ็ดนะครับตีไปบึ้มจออ้าวมีกล่องด้านซ้าย <laughs> เห็นลูกศรด้านซ้ายด้วยครับมันมีกล่องจากตัวบอสอยู่นะแหมตายสักไกลเลยเราไปเก็บไงเนี่ยเอาวิ่งไปเลยกันยา <laughs> วิ่งวิ่งผ่าผ่าดงอะไรนะดงกระดูกนี่เต็มไปหมดเลยพี่ดูกนี่เต็มไปทั้งฉากเลยนะครับอ่ามายืนต่อจะตายแล้ว Somebody help me help หน่อยไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเพื่อนเออ <laughs> ไม่ไหว <laughs> โอเคคืนชีพอ่าตอนนี้พลังชีวิตเต็มที่ที่ผมสามารถทำได้ในรอบนี้นะครับก็คือจะเป็นหกร้อยเอ็ดนะแล้วก็ด้วยความที่ว่าตอนนี้เนี่ยอ่า item ชุดของเราใช้หมดงานหมดแล้วมันเลยเหลือ passive item เหลือแค่ห้า <laughs> แสดงว่าผมจะเล่นมุกที่ยังพอเก็บหา passive item อีกสักชิ้นหนึ่งเนี่ยทิ้งท้ายกันได้อยู่นะครับมาดูซิว่าจะเจออะไรดีๆไหมทำการมูเร็วๆเร็วๆมูนนั่นแหละสู้ๆตืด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 ตูมอ่ะเลเวล เอาล่ะอัพอะไรดี อ่าพูมาโรล่าก็คงจะไม่ทันแล้วนะครับอ่าเอาเป็นว่าอัพเป็น projectile ดีไหม projectile มีผลกับทั้ง spiral ทั้ง axe ทั้งปืนทั้งนกเอ้ยมีผลเกือบทุกอย่างเลยนี่นาอ่างั้นก็อัพเรื่องเกี่ยวกับตัวแหวนที่เพิ่มอ่า projectile เข้าไปอีกหนึ่งอันกันละกันนะครับแล้วก็อัพต่อเป็นเลเวลสองโอเคไหนดูหน่อยซิอ่ะที่เหลือแค่ทำการหยิบเนื้อครับหยิบเนื้อหยิบเนื้อเฟื้อนเลือดมานะอ่ะดูซิมันมีการเปลี่ยนไหม อืมดูไม่ออก <laughs> คือคือทุกอย่างมันเต็มจอยหมดดูไม่ออกว่ามันมีการเพิ่มจำนวนมาหรือเปล่านะครับแต่ถ้าจะผิดเนี่ยมันมีการเพิ่มจำนวนได้เหมือนกันนะบางทีเลเซอร์ก็จะมีขีดที่มากขึ้นแล้วก็ตัว spiral เนี่ยใจสังเกตเห็นง่ายมากเลยว่ามันมีจำนวนที่ออกมาเยอะกว่าเดิมอีกสองอันนั่นเองนะครับอ่ะเราก็แค่ยื้อต่อไปตอนนี้ก็นาทีที่ยี่สิบแปดกันแล้วนะครับมีแต่ตัวสีน้ำตาลที่เคลื่อนที่แบบเร็วมาก โอ้ไม่นะนาทีสุดท้ายนาทีสุดท้ายเอาไม่อยู่เหรอเอาจริงดิอ่า <laughs> นาทีสุดท้ายนะครับนาทียี่สิบเก้าบวกค่า curse แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาแม่อยู่ <laughs> รอบสุดท้ายนี่มันโหดจริงๆกันเนี่ยอ่ะไม่เป็นไรก็ถือว่าได้มาเล่นตัว Mask of the Red Death ให้ดูกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ตี monster ไปแสนสามหมื่นตัวกันเลยนะเลเวลสองร้อยสี่เลเวลถึงสองร้อยได้นะครับจัดว่ามาได้ไกลมากแล้วก็ได้เงินมา หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับพลังโจมตีก็ตามนี้เลย Death Spiral นี่อันดับหนึ่งเลยนะเนี่ย สามสิบสอง เอ็ม กันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ามันมีไพ่ทั้งหมายเลขเจ็ดที่ทำให้การโจมตีมันชิ่งกลับมาทำ damage ต่อได้แล้วก็หมายเลขสิบหกที่มีการเพิ่มเกี่ยวกับ critical เข้าไปอีกนะครับซึ่งการได้ตัวละครตัวเนี้ยก็ถ้าหากจะให้แนะนำนะแนะนำว่าให้มีอ่าอะไรนะอย่าหยิบขวานคือขวานอะแบนทิ้งไปเลยเพราะว่าตัวแอคอะมันไม่สามารถทำการ อีโว ได้เพราะว่ามันติดเรื่องกับตัว Death Spiral ที่ในตัวมันมีอยู่แล้วนั่นเองนะครับโอเคงั้นแสดงว่าเราก็สามารถเปลี่ยนแอคให้ไปอย่างอื่นได้อย่างเช่นเปลี่ยนเป็นตัว Bloody Tear ก็ได้นะครับก็คือเป็นแส้ดูดเลือดใช่ไหมแล้วก็ถ้าเราต้องการอ่าแส้ดูดเลือดเนี่ยก็จะเป็นต้องมีเรื่องเกี่ยวกับตัว Hollow Heart ที่เพิ่ม อ่า Max เอช พี เนี่ยเข้าไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซึ่งการเพิ่ม Max เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบเต็มที่เข้าไปอีกหนึ่งร้อยใช่ไหมมันจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้ตัว Reaper เนี่ยพลังชีวิตมันแบบว่าถึงหลักพันกันได้เลยทีเดียวนะครับน่าสนใจเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามีโอกาสได้ได้อีกเนี่ยก็ต้องอ่าเลือกหยิบเปลี่ยนจากแอคให้กลายเป็นตัวแส้จะดีกว่านั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ก็ลองเอาไปเล่นกันดูกันละกันนะครับแต่ว่าการที่เราจะไปฆ่าตัว The Red Death ได้เนี่ยก็อาจจะว่าอาจจะว่าค่อนข้างจะยากต้องมีเทคนิคที่ค่อนข้างจะเฉพาะเจาะจงกันพอสมควรนะครับซึ่งอ่าสิ่งที่ผมเคยใช้ไปเนี่ยก็คือเป็นตัวโทสตี้นะแต่ความจริงแล้วยังมีวิธีฆ่าตัว Death อะวิธีอื่นด้วยแต่ว่าสักอาสัก part หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวจะกลับมาทำเรื่องเกี่ยวกับการกำจัด Death วิธีอื่นกันอีกทีหนึ่งก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับแต่ว่าใน part หน้าผมจะไปปลดตัวละครลับอีกหนึ่งตัวซึ่งเป็นตัวละครที่มันเหมือนกับเป็นบอสที่จะอยู่ในด่านที่สามด่านของตัวอากาโร่ทาวเวอร์ซึ่งจะเป็นยังไงนะก็สามารถติดตามได้ใน part ต่อไปก็แล้วกันนะครับผมโอเคครับถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเรามาเจอกันใหม่ใน part ต่อไปโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน